โอ้โห ตื่นมาเปิด live score ดูโคตรเซ็งเลย เอาพูดตรงๆนะ ผมเซ็งอยู่สองเรื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูแต่ว่าตื่นมาดูสกอร์ แล้วก็ไปดูไฮไลท์ แล้วก็เห็นนะครับว่า เฮ้ย มันไม่ควรมะวะ ผมเซ็งอยู่สองเรื่องนะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยคือครึ่งแรกเนี่ย โอกาสแมนยูมีโอกาสจบเนี่ย หลายครั้งที่ควรจะเป็นประตูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของอันโตนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของอาร์แรฟฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของมาซิยาลเนี่ย คือได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วอะยิงไม่เข้ากันเลย โอ้โห ไม่คมกันเองนะครับ ครึ่งแรกมันเป็นควรจะเป็นครึ่งที่เราควรจะยิงขึ้นนำให้ได้หรือปิดเกมให้ได้นะครับ แต่เราทำกันไม่ได้นะครับ แล้วพอเล่นกันเป็นครึ่งหลังนะครับ มันก็เริ่มเป็นจังหวะไบรตันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมานะครับ ไอ้ที่ผมเซ็งเนี่ยนะครับ เรื่องแรกผ่านไปแล้ว เรื่องที่สองเนี่ย เฮ้ย มาโดนนาทีบาป คืออะไรอ่ะ จะหมดเวลาอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่นาทีสุดท้ายนะ มันแทบจะเป็นวินาทีท้ายๆเลย ไม่กี่วินาทีจะจบแล้วอ่ะ โอ้โห มีแต่คนบอกนะครับ ทุกคน มีแต่คนบอกนะว่า ชอเนี่ยเล่นดีมาทั้งเกมเลย ดันมาเสียลูกเนี้ย ไปใช้มือทำไมชอ โอ้โห ไปใช้ทำไม มันมี วี อาร์ ไง มันเช็คได้ไง จะไปใช้เพื่ออะไรนะ มือเนี่ยมันไม่รอดหรอก ปล่อยให้มันหม่งไปเลย เลวิสดังอ่ะ ปล่อยให้มันหม่งไปเลย ถ้ามันหม่งไปอ่ะ มันก็ยังอาจจะหม่งเบี้ยว หม่งผิดเหลี่ยม หรือหม่งแล้ว เด อาร์ เซฟ หรืออาจจะหม่งเข้า หรือ เด อาร์ ปัดได้อะไรไม่รู้แหละ มันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ไง แต่ถ้าเองใช้มืออ่ะ โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะโดนนะครับ โอ้ไม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เด อาร์ เซฟจุดโทษเนี่ย เราหวังกับ เด อาร์ ไม่ได้มากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้อยู่นะฮะ เองจะไปหวังพึ่งพี่เดให้เซฟจุดโทษมันไม่ใช่ไง ดังนั้นพอโดนจุดโทษเนี่ย คือมันเซ็ง คือมันจะหมดเวลาแล้วทุกคน มันจะหมดเวลาแล้วครับ แล้วมาโดนอย่างเงี้ยมัน มันเซ็งครับ โอ้ คือถ้าแพ้จังหวะอย่างอื่น หรือว่าถ้าโดนยิงหรืออะไรเงี้ย ผมจะไม่เซ็งเท่าไหร่ แต่นี่คือแพ้เพราะตัวเองไปเล่นใช้มือทำไม ผมว่าโคตรเซ็งเลย ตื่นมา แต่อันนี้ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ <laughs> เมื่อคืน <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นะครับผม ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แต่ลืมกดแจ้งเตือน ไอ้ห่า กูลืมกดเลื่อนให้เป็นสีเขียว กดเลื่อนกดแจ้งเตือนอ่ะ คือกดตั้งเวลาแล้ว แต่ลืมกด <laughs> แจ้งเตือน ไหลยาวหลับยาวเลยตอนนี้ ตื่นมาอีกที โอ้โห หกโมงกว่า โอ้ อดดูเลยนะครับ อดดูไม่ว่านะฮะ ตื่นมาเจอสกอร์ โอ้โห แพ้ แล้วแพ้ แพ้ไม่ว่าหรอก พอไปดูจุดโทษ จุดโทษก็โอเค มันเป็นจังหวะอะไรวะ พอไปดู โอ้ แฮนด์บอล แฮนด์บอลในนาทีที่มันจะหมดเวลาแล้ว โอ้ย ไม่ได้แล้ว นัดหน้านะทุกคน ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ต้องมาตึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องยกธงแดง พี่ต้องนำไลท์แล้วครับ นะฮะ พี่ต้องนำทุกคนแล้ว ไม่ได้แล้ว เสียระบบหมดเลยนะครับผม ตัวผมเองเนี่ยแหละ <laughs> เสียระบบหมดเลย จะไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไอ้ห่าเอ้ยแม่งไม่ได้ดูเลยนะครับโอ้ช่างมันไปครับทุกคนก็คิดซะว่าช่างแม่งไปแล้วกัน <laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะมันแพ้ไปแล้วนะครับผมฉะนั้นก็อย่าไปว่านเกมหน้าครับไปแก้ตัวนะเจอเวสต์แฮมแล้วกันนะครับก็อย่าไปเสียแต้มอีกล่ะนะครับนัดนั้นก็ต้องไปเก็บแต้มกันให้ได้แล้วครับคือนัดนี้เราเราก็พยายามแล้วแหละแต่เราจบกันไม่คมอ่ะมันมีอยู่สองเรื่องคือที่ต้องปรับปรุงเลยคือจบให้คมนะมีจังหวะโอกาสยิงเนี่ยอันโตนี่เนี่ยมึงน่าเข้ามากเลยและฟอร์ดด้วยมาซิยาวด้วยเนี่ยมึงได้ดวลผู้รักษาประตูมึงต้องคมกว่านี้เออและเรื่องที่สองเนี่ยไอ้เรื่องแพ้ภัยตัวเองอ่ะเลิกสักทีนะครับไอ้ที่ชอบไปแจกไปเจอแม็กควายมันก็ไม่ได้ลงแล้วไงเข้าใจไหมเออฉะนั้นคนอื่นก็ไม่ต้องไปแจกช่วยนะครับคือเลิกพลาดเองนะครับลดความผิดพลาดตัวเองให้น้อยที่สุดนะอันนี้ต้องปรับปรุงนะครับ เออ โอ้ไม่เป็นไรนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปไว้สู้กันใหม่ครับทุกคนนะครับไปไล่ตามเก็บแต้มกันนะครับมันเหลือนัดที่มันหนักสุดท้ายนั่นคือนัดที่เจอเวสต์แฮมนี่แหละเพราะว่ามันยังเป็นโปรแกรมที่เราเตะติดต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับเนี่ยเตะไบรตันเสร็จเดี๋ยวไม่กี่วันเตะเจอเวสต์แฮมอีกแล้วนะครับเราก็จะเหนื่อยอยู่ตรงช่วงนี้แหละนะครับเดี๋ยวพอเกมเวสต์แฮมเสร็จปุ๊บนะครับหลังเกมเวสต์แฮมเราก็สบายเลยครับ เราได้พักเต็มๆแล้วหนึ่งสัปดาห์แล้วค่อยเตะและนะครับไม่ต้องไป เตะกลางสัปดาห์นะครับสุดสัปดาห์เตะอีกแล้วนะไม่ไม่ต้องแบบว่า สองสาม วันเตะอีกแล้วเราพักเต็มๆแล้วเตะดีกว่านะครับนะมันก็อาจจะทำให้ความฟิตเรากลับมาดีขึ้นเกมอาจจะดีขึ้นคุณภาพก็ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเก็บแต้มได้ง่ายขึ้นนะโอเคลุยกันใหม่ครับเจอเวสต์แฮมเอาให้ได้ครับเราจะออกไปล่าสามแต้มกันครับทุกคน